หกปีต่อมา โอ้ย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 เบื่อชะมัดเลยอ่ะโอ้ยไม่มีอะไรทำเลยอ่ะ ทำอะไรดีนะหรือว่าเราจะชวน สองคนนั้นมาดีอ่ะ อืม ฉันว่านะฉันน่ะโทรชวนสองคนนั้นมาดีกว่า แต่ถ้ามันสองคนมาแล้วอ่ะ เราก็ไม่รู้เนาะว่ามันจะต้องมันทำอะไร กับเราเบื่อๆอยู่ที่บ้านเนี่ย โอ้ยนอ ฉันว่านะ ฉันต้องหาอะไรทำที่มัน แก้แก้เบื่อสักหน่อยละ ฉันไม่อยากนั่งแบบนี้อยู่เฉยๆ ฉันต้องไปหาอะไรทำ ก่อน โอ้ยนอ ฝนก็ดันมาตกตอนนี้อีก เอ๊ะแต่ดูเหมือนเลิกหายตกแล้วนะ อืมเดี๋ยวเราลองออกไปดูข้างนอกก่อนดีกว่าว่าฝนเนี่ย มันจะเลิกตกเอ้ยเลิกตกยัง อุ้ยก็เริ่มหายตกแล้วนี่หว่าเมื่อกี้ตกแรงมาก แล้วคือดูดิออกไปข้างนอกแล้วคือออกไปไหนไม่ได้เลย อืม โอ้ยอยากไปสวนสนุกฮาร์เบอร์แลนด์นะจะชวนเพื่อนรักของเราไปด้วย แต่ ติดอยู่ที่ว่าฝนมันยังไม่หยุดตกแต่มันตกนิดเดียวมันน่าจะไม่เป็นไรหรอกมั้ง เฮ้ย ก็ได้เราอะอยากให้ฝนมันหยุดตกกว่านี้ก่อนแล้วก็ เดี๋ยวค่อยไปก็แล้วกันให้ฝนมันหยุดตกกว่านี้ก่อน โอ้ย คิดถึงเพื่อนจังเลยโอ้ยโทรชวนสองคนนั้นมาดีกว่า แล้วเผื่อมันนอนอยู่ล่ะ ถ้าถ้ามันนอนอยู่ถ้าฉันโทรไปเนี่ย จะถือว่าเป็นการรบกวนมันโอ้ย เดี๋ยวค่อยโทรดีกว่าเผื่อมันสองคนนอนอยู่ ช่วยด้วย ช่วยด้วย หิวข้าวเอาข้าวมาให้กินหน่อย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะทำไมเสียงทุ่มขนาดนั้น หรือว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องออกไปดูก่อนละว่าเสียงอะไร แต่เสียงมัน ใหญ่ไปไหมวะ ช่วยด้วย โอ้ยเสียงอยู่ไกลๆนุ่นโอ้ย ไม่มีอะไรหรอกมั้งก็แค่คนเขาแบบ แต่เขาพูดว่าช่วยด้วยนี่หว่า หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ทำไมเสียงใหญ่จังวะแล้วก็เสียงก้องด้วยอะ มันเสียงผู้ชายเสียงใหญ่อะไรประมาณเนี้ย หรือว่าเราจะคิดไปเองหรอ โอ้ยเนาะ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง เข้าบ้านดีกว่า โอ้ยโทษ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 ขอโทษแล้วกันนะ เอ่อ เมียวเมียวทำไมพี่มาเตะหนูล้มแบบนี้เนี่ยหนูเจ็บนะ ก็ พี่ไม่ได้ตั้งใจนี่นาก็น้องอะมาขวางทางพี่เองนี่นา เฮ้ยหงุดหงิดกับแมว โอ้ยไม่มีอะไรทำเลย ช่วยด้วย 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 เฮ้ยทุกคนหนีเร็วหนีเร็วนะเป็ดตัวใหญ่มากเลยอะ อืมเย็นนี้เราจะกินอะไรดีกันดีเหรอโคล่าอืมฉันว่านะเราอะไปขอแม่กินสปาเกตตี้แม่อยากกินสปาเกตตี้อยู่พอดีเลย อืมดีเลยดีเลย เอ๊ะ เขาวิ่งหนีอะไรกันอะโคล่า อืมฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะช่วยผมด้วย เอ๊ะนั่นเสียงอะไรนั่น อืมช่วยด้วยเฮ้ย นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่นมันผีเป็ดนี่นาเฮ้ยโคล่าหนีเร็วหนีเร็วโคล่า หนีเร็วโคล่าเพราะมันจะตามเรามาแล้วมันจะกินตับเราก่อนน่ะเฮ้ยโคล่าหนีเร็ว อ้าวนี่เด็กๆมีอะไรกันมาเหรอจ๊ะคุณป้าคะคุณป้าคุณป้าระวังผีเป็ดมันเหยียบคุณป้านะคะตัวใหญ่มากเลยมันอาละวาดมาอีกแล้วคุณป้ารีบเข้าบ้านไปเร็วค่ะก่อนที่มันจะมาทำร้ายพวกเราเร็วค่ะคุณป้ารีบหนีไปรีบวิ่งหนีไปค่ะคุณป้าเร็วๆค่ะคุณป้า วิ่งนี่ วิ่งหนีไปค่ะคุณป้า เอ๊ะทำไมหนูถึงพูดดูตกใจจังล่ะ คุณป้าหนีไปหนูบอกให้หนีไปไงคุณป้า เออไปเร็วโคล่าหนีเร็ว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 รีบเข้าบ้านเร็วรีบเข้าบ้านวิผีเปรตมันตามมามันจะมากินตับเราเร็ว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  ไปเข้าบ้านเข้าบ้านเร็วเร็ว อุ้ย น่ากลัว โคล่า เราแบบแต่ก่อนใช่ไหมมันอาละวาดแล้วแล้วมันก็มาละอาละวาดอีกอะตอนนั้นน่ะตำรวจอะยิงผีเปรตตายไปตัวหนึ่งแล้วคือตายแบบคาที่แบบ ผิดรูปผิดร่างเลยแล้วทีเนี้ยมันมีผีเปรตออกอาละวาดมาอีกได้ยังไงก็ไม่รู้อ่ะแต่เราก็ต้องระวังไว้ด้วยโคล่าเพราะว่ามันแบบ ตัวสูงตัวเนี้ยเปรตตัวเนี้ยเป็นผู้ชายแล้วก็แบบตัวสูงสูงกว่าเปรตตัวเมื่อก่อนอีก รู้แล้วนะอย่าพูดมาก ฉันหนวกหูเสียงผีเปรตอยู่แล้วเนี่ยปิดผ้าม่านแล้วผมมันจะเห็นแล้วแล้วมันจะมากินตับเราอะ เร็วปิดผ้าม่านปิดผ้าม่าน โอเคโคล่าโอเค ตั้งสติก่อนโคล่าตั้งสติก่อน มันมาได้ไงก่อนน่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เราต้องพูดเบาๆไว้ก่อนนะเงียบๆไว้ก่อนไม่งั้นมันจะได้ยินเสียงแล้วแล้วมันจะมากินตับเราเออรู้แล้วนะรู้แล้วนะฉันไม่กล้าพูดดังหรอก ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย เอ๊ะทำไมเด็กสองคนนั้นดูวิ่ง กลัวอะไรบางอย่างอะไรบางอย่าง ฉันก็งงกับคำพูดเด็กสองคนนั้นจริงๆเลย ช่วยด้วยเฮ้ยนั่นมันตัวอะไรนั่น เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยมันจะเหยียบฉัน ช่วยด้วย เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรนั่น อืม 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 อืมช่วยฉันด้วย อืมอ้าวเดี๋ยวนี่นี่มีเรื่องกับฉันไหมมีเรื่องกับฉันไหมฮะนี่แกเป็นใครเนี่ยฮะ เฮ้ยเป็นผีเป็ดอีกแล้วเหรอนี่เห็นไหม ฉันอะฆ่าผีเป็ดตัวหนึ่งมาแล้วแกไม่กลัวฉันฆ่าแกตายเหรอ ฮะ ฉันเนี่ย ระดับ ตำรวจเออหัวหน้าเนี่ยฉันใหญ่ที่สุดในในนี้แหละแล้วฉันเนี่ยก็แบบ สามารถสู้กับผีได้ด้วย ก็เหมือนกับพ่อหมอนั่นแหละฉันทำสองอาชีพอะ นี่ฉันไม่มีเวลามาคุยกับแกหรอกนะแกจะเอาอย่างไงกับฉันแก จะ แกจะยอมให้ฉันฆ่าแกดีๆหรือ แกจะเข้าคุกฮะ หรือว่า แกจะแบบ นั่นแหละแกจะเข้าคุกหรือว่าแกจะยอมให้ฉันฆ่าแกดีๆ อืมอย่ามาอื้ออย่ามาอื้ออะไร จะมาอื้อมาอ้าอะไรแกเป็นใบ้เหรอ ที่อื้ออื้ออย่างเงี้ยแกก็พูดสิ หรือว่าแกจะฆ่าฉันเหรอโอ้ยมาสิฉันไม่กลัวแกหรอกฉันเนี่ย มี โหลเอาไว้จับผีเปรตอย่างแก แล้วก็ไม่ให้แกออกจะออกไปไหนฉันจะเอาผ้าแดงเนี่ยมามัดแกไม่ให้แกออกไปจากโหลเลยคอยดู อืมผมหิวข้าวผมมาดีผมไม่ได้มาร้ายนะครับ เอาเนี่ย ฉันไม่เชื่อแกหรอกแกเป็นผีเปรตแกก็ต้องมาร้ายสิจะมาดีได้ยังไง แล้วดูตัวแกสิ แดงแดงแล้วแกก็สูงสูงขนาดเนี้ย แกไปเหยียบใครตายมาแล้วก็ มาเป็นกี่คนแล้วก็ไม่รู้หมื่นล้านคนละมั้ง นี่ แกมาแต่ไหนเนี่ยฮะ โอ้ยฉันไม่อยากคุยกับแกแหละเหมือนฉันเป็นบ้าเลยฉันมายืนคุยกับผีเนี่ย หุยดูนี่ ฮะสรุปแกจะเอายังไง ฮะแกจะเอายังไง อืม อืม อืมเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย เห็นไหมแกก็เลยทำคนอื่นเขากลัวเลยเนี่ยเห็นไหม แกไปได้แล้วแกอย่ามาทำให้คนอื่นคนแถวนี้เขากลัว อืมแกจะมาฮืออะไรร้องไห้เหมือนเด็กเลยนะไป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 แกไม่ต้องมายืน ให้ฉันเห็นฉันรำคาญแก ไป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  แกจะไปไหนก็ไปแกจะไปอหย่างแกก็ไปแกไม่ต้องมาอยู่ในหมู่บ้านนี้หรอกไปมันไม่มีข้าวมีน้ำให้แกกินหรอกถึงแกจะ แกกินไม่ได้หรอกนะเพราะว่า มันอยู่สูงเกินฉันจะเอาให้แกยังไง คนที่นี่ทำไมใจดำกับผมจังเลยผมไปก็ได้อ่ะ โอ้ย เอาเอาเอานี่แกด่าฉันเหรอ เออแกไปเลยนะแกไม่ต้องมาถ้าแกพูดอย่างนี้ฉันก็ไม่ให้แกกินข้าวนะ ผมไม่กินหรอกกับคนใจดำอย่างคุณน่ะ เอาเอาเอาแกด่าฉันใจดำเหรอแต่ฉันไม่ด่ากลับหรอกนะฉันไม่อยากด่าผีเดี๋ยวฉันบาป คนที่นี่ทำไมใจดำกับฉันจังเลยเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย มีแต่คนกลัวฉันมีแต่คนด่าฉัน ฉันต้องทำยังไงดีอ่ะ อืม เอ๊เสียงอะไรอ่ะออกไปดูก่อนดีกว่าแต่เสียงทุ้มเสียงใหญ่มากเลยนะ อืม เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย ผีเปรตเหรอ แต่คราวนี้เป็นตัวสีแดง คราวก่อนเป็นตัวสี เอ้ย คราวก่อนเป็นเปรตปกติ แต่มาคราวนี้เป็นเปรตตัวสีแดง โหย ตัวสูงกว่าด้วยนะเนี่ย แล้วเป็นผู้ชายด้วย อะไรเนี่ย หมู่บ้านนี้ มีแต่ผีเปรตออกอาละวาด โอ้ my god ฉันจะเป็นลม ฉันอยู่ไม่ได้แล้วเนี่ย โอ้ย ฉันต้องทำยังไงดีอ่ะ เฮ้ย หรือว่าฉันจะต้องโทรแจ้งตำรวจดี ฉันไม่โทรแจ้งหรอก ฉันไปหาตำรวจเลยดีกว่า เฮ้ยฉันกลัว เฮ้ย คุณมีข้าวให้ผมกินไหม ไม่ ฉันไม่มีหรอก นายไปขอกับคนอื่นเลย เฮ้ย นายไม่ต้องมาขอฉันนะ ฉันกลัวแล้วเนี่ย แล้วนายก็อย่าตามฉันมานะ ฉันไม่มีข้าวให้นายกินหรอก ถ้านายจะตามฉันน่ะ นายไป นายมาหานี่ ตำรวจนี่ว่าตำรวจจะมีข้าวให้นายกินไหม เออ คุณตำรวจคะ คุณตำรวจ มัน มันมีผีเป็ดออกอาละวาดอีกแล้วล่ะค่ะ มันเป็นผีเป็ดตัวสูงสูง เออ สูงใหญ่อะค่ะ สูงใหญ่กว่าผีเป็ดมันแต่แต่ก่อนอะ แต่ก่อนมันตัวเล็กกว่านี้ เออ มันตัวใหญ่อะค่ะ แต่มันก็ไม่ใหญ่ ไม่ได้สูงขนาดนี้อะค่ะ เป็นผู้ชายอะค่ะ ตัวแดงๆอะ แล้วก็แลบลิ้นอะ มันจะกิน อัน มันจะกินชั้น แล้วก็ ตา น้ำตาก็ไหลออกมาเป็นสีแดงอะค่ะ แล้วก็ตัวแดงมากด้วยค่ะ แล้วก็ เอ้ย พอค่ะ พอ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  ฉันรู้อยู่ค่ะว่ามันเป็น เอ่อ คนไหนตัวไหน เอ้ย ตำรวจรู้เหรอคะ คุณตำรวจรู้เหรอคะ แล้วมันได้เดินมาซอยนี้ไหมอะคะ คุณตำรวจ มันยังไม่ไปอีกเหรอคะคุณ คือฉันไล่มันไปแล้วอะค่ะ ฮะ คุณตำรวจเนี่ยนะคะ ไล่มัน ใช่ คุณ ใช่ค่ะ ฉันไล่มันเอง ฉันพูดกับมันว่า อืม คือคุณจะเชื่อฉันไหมอะคะว่ามันสามารถไล่ เออ ว่าฉันสามารถไล่มันไปได้อะ ถ้าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ เพราะฉันอยากฟังพูดมาเลยค่ะคุณตำรวจ เออ คือ ฉันนะคะบอกให้มันไป เพราะว่าฉันน่ะ เอ้ย กลัวว่าทุกคนน่ะในหมู่บ้านเนี้ยจะกลัว ฉันก็พูดกับมันว่า เอาไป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 ได้แล้ว ที่เนี่ยไม่มีข้าวให้แกกินหรอกนะ แกออกไปจากหมู่บ้านนี้เลยนะ เพราะว่าในหมู่บ้านเนี้ย เขาไม่มีข้าวให้แกกินหรอก แล้วเขาก็กลัวแกมากๆด้วย แกจะไปหรือไม่ไป แกจะเอายังไง หรือว่าแกเนี่ยจะอยู่มาอยู่ในโถ โถดินฉัน แล้วฉันก็จะมัดแกไว้ มันก็เลยไปอะค่ะ แต่ มันก็บอกว่าคนที่นี่ใจดำจังเลย ใจร้ายจังเลยอะค่ะ มันก็เลยไปดีๆ แต่มันบอกว่ามันมาดีนะคะ ไม่ได้ทำร้ายคนอื่น โห ทำไม อันนี้ฉันไม่ได้ว่าคุณตำรวจนะคะ แต่คุณตำรวจพูดแบบนั้นกับมัน ไม่กลัวมันเสียใจเหรอคะ โอ๊ย มันเป็นเปรตนะคะคุณ เออ คือ ขอโทษค่ะคุณที่ฉันพูดแรงกับคุณไป ไม่เป็นไรค่ะคุณตำรวจไม่เป็นไร ฉันไม่ได้ถือสาอะไรหรอกค่ะ ก็ เออ ฉันรำคาญนะคะ คือแต่ก่อนน่ะ ฉันเห็นเปรตมาเยอะแล้วอะ อะไรนะคะ คุณเห็นเปรตมาเยอะจนคุณชินแล้วคุณก็เลยไม่กลัวอย่างเงี้ยเหรอคะ ใช่ค่ะ อันนี้ฉันพูดเรื่องจริงเลยนะคะ ฉันไม่ได้แกล้งคุณไม่ได้ล้อ ไม่ได้โกหกคุณเลยนะคะ จนฉันก็ไม่กลัวมันเลยอะค่ะ เพราะว่าแบบ ฉันก็ ตอนแรกนะคะ ฉันกลัว เอ้ย ตอนแรกๆที่ฉันเจอ เปรต ตนอื่นครั้งแรกอะค่ะ ไม่ใช่ตนนี้นะคะ เปรตตนอื่นครั้งแรก แล้วฉันก็กลัว ฉันก็เลยลองด่ามัน ก็ลองด่ามันเหมือน เหมือนแบบเมื่อกี้เลยอะค่ะ แล้วมันก็กลัวไปจริง แล้วมันก็กลัวจริงๆ แล้วมันก็เดินหนีฉันไปเลยอะค่ะ บางตัวก็วิ่งหนีด้วย กลัวฉัน มันกลัวฉันเอามันจับใส่โหลอะค่ะ ฉันก็เลยพูดแบบนี้กับมัน แล้วฉันก็เลยไม่กลัว ฉันก็เลยพูดแบบมั่นใจเลยไปเลยค่ะ เชิดๆไปเลยค่ะ คุณ คุณลองเอาคำพูดนี้ไปใช้กับมันดูนะคะ เผื่อมันจะกลัวก็ได้ โอ้โห คุณตำรวจคะ คุณตำรวจสุดยอดเลยนะคะ แต่ว่าคุณตำรวจไม่ต้องพูดแรงกับมันขนาดนั้นก็ได้นะคะ คุณตำรวจ ค่ะค่ะ โอ้ย คุณตำรวจนี่สุดยอดเลยนะเนี่ย เฮ้ย ผีเปรต ผีเปรต โอ้ย ยังไม่ไปอีกเหรอ ผีเปรตนั่นน่ะ โอ้ย เอาเฮ้ย เออ ไอ้หนู ไอ้หนูทำอะไรเนี่ย หืม แกมาสิ แกมา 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 แกมาสิ เฮ้ย แกมา แกมา อุ้ย แกมาสู้กับฉันไหมล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าแกมาสู้กับฉันไหมล่ะ แกมาสู้กับฉันไหมล่ะ แกน่ะมันทำให้บ้านเมือง ทำให้คนอื่นน่ะเดือดร้อน นี่คุณฆ่าผมเหรอ ผมไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายร่างกายผมแน่ๆ ยังไงผมก็จะสู้กลับ ก็มาสิแกจะสู้เครื่องมือของฉันได้ไหมล่ะ หนูหยุดมันบาปนะหนู โอ้ยช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ มีคนตีกันค่ะ มีเป็ดกับคนตีกันนะคะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ มันบาปหนูหยุดหยุด ผมไม่หยุดผมจะช่วยบ้านเมืองของเราไม่ให้มีผีเปรตเข้ามาในนี้ มันก่อความวุ่นวายกับหมู่บ้านเรานะพี่ ผมจะฆ่ามัน โคล่ามาเร็ว ไม่ต้องไปยุ่งกับมันหรอก แต่ถ้าโคล่ายิ่งไปยุ่งกับมันน่ะ มันน่ะก็จะยิ่งฆ่าเราจริงๆด้วยนะ ฉันไม่สนน่ะ ฉันจะฆ่ามันให้มันตายวันนี้เลย หืม เอาเฮ้ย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 นี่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 ทำอะไรกันน่ะ นี่คุณก็เป็นพวกเดียวกันกับคนเด็กคนนั้นใช่ไหมอ่ะ คุณส่งมันมาฆ่าผมเหรอ คุณนี่มันร้ายนักนะคุณตำรวจ ขนาดเป็นตำรวจยังทำร้ายร่างกายคนอื่นได้เลย ฉันทำตามหน้าที่ นี่ เฮ้ย ตายแล้วเหรอ เฮ้ย ผีเปรตตายแล้ว ไม่น่าเชื่อเลย เฮ้ย ผีเปรตตุยแล้วทุกคน ผีเปรตตุยแล้ว เออเออตำรวจทะเลาะกัน เฮ้ย ตำรวจทะเลาะกัน คุณตำรวจทำไมฆ่ากันเองอะครับ คุณตำรวจ เฮ้ย เอ้า นี่แมวใครเนี่ย เฮ้ย เหยียบหน้าคุณตำรวจด้วย คุณตำรวจครับ ผมจะรักษาคุณตำรวจ แมวใครเนี่ย น้องเหมียว เฮ้ย นี่มันเรื่องอะไรกันก็ไม่รู้เนี่ย เอ้า นี่ หนู แมวพี่อยู่ไหนอ่ะ เอ้า นี่ไง นี่ไง เอ้า จิบชี่ จิบชี่ จิบชี่ไปไหนเนาะ จิบชี่ น้องจิบชี่มาหาพี่ จิบชี่ ไม่ไปนะ จิบชี่ไม่ต้องกลัวนะ ไอเป็ดตายแล้ว เป็ดตายแล้วนะ เออ อืม อะไรนี่ เออ คุณตำรวจคะ เออ อันนี้มันคืออะไรเหรอคะ คุณตำรวจ ก็สองคนนี้ไงคะ มันฆ่าเป็ดอะค่ะ ตอนแรกก็ไล่มันไปดีๆแล้ว ฉันบอกว่าไม่ให้ฆ่ามัน แต่เพื่อนฉันเองอะค่ะ แต่มันอะก็ฆ่า อ้าวเหรอคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ฉันก็เลยทำมันอย่างนี้แหละ มันไม่ฟังฉัน มันก็ต้องโดนแบบนี้แหละ แต่มันแต่มันแค่สลบอะค่ะ เดี๋ยวมันก็ฟื้นหรอกค่ะคุณไม่ต้องห่วง อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนคุณตำรวจก็ฟื้นใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ มันแค่สลบค่ะ อันนี้มันเป็นเลเซอร์เฉยๆค่ะ อ๋อ ทำไมเหมือนปืนจังอะคะ เลเซอร์ค่ะ เลเซอร์ไม่ใช่ปืน ปืนน่ะอยู่ตรง อยู่สำนักงานนู่นค่ะ อ๋อค่ะ คุณตำรวจค่ะค่ะค่ะ โอ้ยนี่แกเลิกจี้ฉันได้แล้วฉันเจ็บ เลิกจี้ฉันด้วย โอ้ยเลิกจี้ฉันด้วยฉันจั๊กจี้ โอ้ย ตายตายตาย อะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ย วุ่นวายไปหมดอะ เออ ฉันลาละฉันลาแล้วนะคะ คุณตำรวจ เออ ค่ะค่ะครับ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  เดี๋ยวผมจัดการกับเพื่อนสองคนนี้ก่อนที่มันไม่ยอมฟัง โอ้ย อะไรก็ไม่รู้ว่าวันเนี้ย โอ้ย แต่ละมือแต่ละดี ฉันละเหนื่อยจริงๆเลย โอ้ย ยาวนานเหลือเกินวันเนี้ย เนาะจิปซี่เนาะ โอ้ยแล้วทำไมเมื่อกี้หนูวิ่งออกไปล่ะลูก ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเป็ดมันยังไม่ตายเดี๋ยวมันก็มาเหยียบคอหนูหักแล้วก็ หนูเดี๋ยวหนูก็จะตายได้นะ ไม่เป็นไรค่ะ หนูไม่เป็นอะไร หนูแข็งแรง หนูสู้กับเป็ดได้ด้วยเนาะ หนูสู้กับเป็ดได้ด้วย โอ้ยเก่งจริงเลยนะ งั้นอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่เนี่ยไปเอาอาหารมาให้กิน หิวไหม หิวค่ะ โอเค